ถ้าคุณกำลังมองหา Honda Civic ตัวท็อปฟังก์ชันครบ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย Honda Civic 1.5 ตัว RS ท็อปสุดในรุ่น คันนี้ไมล์90,000 โล รถบ้านเจ้าของเก่าดูแลดีค่ะ คันนี้เป็นสีดำโลโก้ RS แท้ ห้องเครื่องเป็นสภาพแรกรับยังไม่ผ่านการเก็บงานเก็บสี แต่ว่าสภาพห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีคราบของเหลว น้ำมันเยิ้มน้ำมันรั่วค่ะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100%ก่อนส่งมอบจะเปลี่ยนถ่ายของเหลว และเก็บงานเก็บสีปัดฝุ่นให้อย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแก้วพาชมรอบคันคันนี้กันก่อนเลย คันนี้เป็นสีดำสภาพใหม่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลือง และที่สำคัญคันนี้ยางได้เป็นยาง Bridgestone มาเรียบร้อยแล้วปี 2021 แม็กเดิมตรงรุ่นจากโรงงานเลยค่ะ หูกระจกคันนี้ไฟเลี้ยวมาให้พร้อมพร้อม Honda Lane Watch มาฝั่งข้างคนขับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในได้อะไรบ้างน้องแก้วพาชมค่ะ ภายในสะอาดใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เบาะแบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว เบาะหนังสลับด้วยผ้ากำมะหยี่มาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวน้องแก้วให้ดูฟังก์ชันคันนี้เลย เป็นพวงมาลัย multifunction มีปุ่ม push start มาให้ มี paddle shift มาให้พร้อมสำหรับพวงมาลัยคันนี้สามารถเซ็นเซอร์กะระยะได้ ล็อกเลนได้ แล้วก็ยังเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 โลอย่างที่น้องแก้วบอกเลยค่ะ จอภาพคันนี้นะคะ เป็น touch screen ขนาดใหญ่สามารถใช้งานได้ตามปกติ Apple CarPlay Android Auto มีระบบนำทางให้พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ คันนี้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้สามารถปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้เรียบร้อย wireless charge มีมาให้พร้อมค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้นะคะมี drive mode มาให้แล้ว แล้วก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้พร้อม เดี๋ยวน้องแก้วพาชมห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารคันนี้ก็กว้างขวางนั่งสะดวกนั่งสบาย มีที่เสียบ baby car seat มาให้แล้วเบาะหนังสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกขาดขีดข่วนเลยค่ะ คันนี้นะคะมี USB ชาร์จมาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยด้านหลังได้อะไรบ้างเนี่ยน้องแก้วพาชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังมีครีบฉลามพร้อมสปอยเลอร์มาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยค่ะ กล้องมองหลังมีมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว ประตูด้านหลังคันนี้ก็เปิดปิดสะดวกเปิดปิดสบาย ให้พื้นที่การขนสัมภาระมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะคันนี้มีเครื่องมืออะไหล่และยางอะไหล่ติดกับตัวรถมาให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยค่ะ สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ เรามีทีมไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ถึงที่จะส่งให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆทุกท่านนะคะ หากสนใจคันนี้สามารถยกหูโทรหาบอยรถบ้านได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้านเลยค่ะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึงบอยรถบ้านนะคะ